รู้ปะ ดึงเอาไว้นะอย่าปล่อยมันนะ ผมกับบาลูซ้อมมันนะจนมันน่วมพอสมควรดูหลังมันดิ แดงเผือกเลยใช่ปะ ต้องทำอย่างนี้ทุกคนไม่ทำอย่างนี้มันไม่กลัวอะไรพวกเนี้ย มึงพูดจริงใช่ไหม ถ้ามึงโกหกกูนะ กูจะ จับมึงอะชำแหละเลยอะบอกให้ตาย แล้วมาทำทำไมอะนำทางไว้บอกมันอย่าขี้เกียจมันเจ็บขาพี่ดูละ ลักษณะดูมัน แรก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  ว่ามึง ฮะ มึงพูดความจริงหรือเปล่ามึงบอกกูมาดิ มึงบอกมาไว้อยู่ไหนถามดิอยู่ไหนชี้ดิ ทุกคน ครับตอนนี้ ผมกำลังจะเดินทางไปแล้วกำลังเดินทางไปกับบาลูกับคนป่าคนนั้นนะไอคนที่เป็นเผ่าประหลาดประหลาดนะซึ่ง ตอนนี้ ผมบาลูให้มันนำทางไปแล้วก็เอาเชือกมัดมือไว้เพื่อไม่ให้มันหนี ไม่ให้มันมีปัญหากับเรานะ ถ้ามันกล้าก็ลองดูทุกคนเพราะบาลูก็โหดเป็นธรรมดาเหมือนกันนะ ผม บอกให้บาลูมัดมือมาให้แน่นอย่าให้ดิ้นได้ จะให้มันนำทางจนกว่าถึงจุดที่มันจับตัวเล็กไว้ วันนี้แหละจะได้รู้ว่า เล็กเป็นไงบ้างแล้วก็เล็กยังปลอดภัยอยู่ไหมมันบอกว่ามันยังจับตัวอยู่เห็นบาลูบอกนะบาลู มันยังจับตัวอยู่ใช่ไหม ไปนำหน้าไป ไป คน เราไปถึงฐานนะวันนี้นะ ไม่รู้ว่าเล็กเป็นไงบ้างวันนี้แต่ว่าผมบอกแล้วว่า ต้องเจอไม่งั้นมันไม่รอดบอกเลย ถ้ามึงโกหกกูนะมึงโดน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอยู่นะ เหมือนฝนจะตกก็บอกบาลู เนี่ยรู้ว่าให้มันนำทางมาเจอ จับไว้จับไว้จับไว้ดึงมันไว้ดึงมันไว้ ทุกคนครับฝากเป็นกำลังใจนะวันนี้จะไปหาเล็กกันไม่รู้เล็กสภาพเป็นไงบ้างตอนนี้เพราะวันนี้ก็หลายวันละ นำทางไปทุกคนเดินทางครับผมถ่ายกล้องหลังให้ดูนะ รู้ปะ ดึงมันไว้นะอย่าปล่อยมันนะ ให้มันนำทางไป บอกมันอย่าโกหกกับมันรู้ถ้าโกหกบอกมันมันไม่รอดบอกอย่างนี้เลยพูดไปเลย บอกมันโกหกมันไม่รอดแน่ ตรงนี้เหมือนคุ้นๆนะทุกคนนะ ตรงนี้เหมือนผมเคยมาหรือเปล่าพี่ มารู้ว่าเคยมาที่นี่นะ เฮ้ยทุกคนมันคุ้นๆนะ จุดนี้เหมือนเป็นจุดที่ผมเคยมาหาน้องคนนั้นหรือเปล่า น้องคนป่าผู้โดดเดี่ยวหรือเปล่า พวกมันอยู่นี่แน่เลยทุกคนเพราะว่าที่มันอุดมสมบูรณ์ไงทุกคน บอกมันนั้นอย่าตุกติกนะบาลูบอกมันอย่าแบบอย่าโกหกนะ โกหกไม่รอดนะบอกให้
ไม่ว่าละไม่ว่ามาละ
ไปทำหน้าไป ทุกคนมันจะ โดนเล่น ผมซ้อมกับมันผมกับบาลูซ้อมมันนะจนมันน่วมพอสมควรดูหลังมันดิ แดงเผือกเลยใช่ปะ ต้องทำอย่างนี้ทุกคนไม่ทำอย่างนี้มันไม่กลัวอะไรพวกเนี้ย มึงอย่าโกหกกูนะ เหมือนฝนจะตกกันทุกคนพี่ๆเกิดไหม
มันจะพาเราไปละ
ไปนำทางไป ใช่ทุกคนนี้ผมจำได้ละเป็นจุดที่ผมเคยมาเจอ น้องคนป่าผู้โดดเดี่ยวนะ จำได้ละ ผมไม่ได้มานานมากๆถึงว่าไอ้พวกนี้มันใช้พื้นที่อย่างนี้นี่เองในการมา กบดาน นำทางไป ถ้ามันนำทางไปให้ได้นะ ถ้าตุกติกก็โดนนะแค่นั้นแหละ
มันบอกอยู่ข้างบนนู้น
อยู่ไหน
ข้างบนนู้น
อยู่ข้างบนใช่ไหม มึงพูดจริงใช่ไหม ถ้ามึงโกหกกูนะ กูจะ จับมึงอะชำแหละเลยอะบอกให้ อะไรมันบอกอะไรบาลู
มันบอกอยู่ข้างบนจริงๆมันมาชวนต่อมันพูดจริง
นำทางไว้บอกมันเดินต่ออย่าอู้อย่าอี้ ผมต้องเจอน้องผมให้ได้ ไม่งั้น มันจะไม่มีโอกาสเจอใครอีกมันอะไอคนเนี้ย บาลูระวังมันหนีนะจับเชือกให้แน่นนะบาลู โคตรโมโหเลยเจอมันแบบนี้นะพวกมันเนี้ยผมไม่อยากจะมีปัญหากับพวกคนป่านะ ไม่ว่าชนเผ่าไหนก็ตามแต่ว่ามันสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้ผมเองนะ ลมพัดฝนตกกันแน่วันนี้พี่ซี ต้องรีบไปให้ด่วน ไปนำทางไป อย่าตุกติกกับกูนะบอกให้ มึงต้องเล่นไม้ตายพี่ถ้ามัวอ่อนข้อยมานะมันจะได้ใจว่าทำคนอื่นคนนี้คนนี้ อะไรมันเป็นไรมันบอกอะไรปะลู
มันบอก อยู่ข้างบนนู้น ข้างบนนู้น
อยู่ข้างบนก็นำทางไป ถ้ามึงตุกติกถ้ามึงเล่นลิ้นนะ บาลูจะจัดการมึงเลย คนอยู่ไกลมากทุกคนบอกเลยว่าน้ำตกที่นี่อยู่ไกลมากๆพวกมันใช้พื้นที่ตรงนี้ในการหากินแล้วก็ เนี่ยจับคนที่หลงมาฝั่งเนี้ย มันโดนเล่นงานตอนเผลอนะเพราะมันไม่ทันตั้งตัวผมมารู้พุ่งช้าใส่มันนะ ทำให้มันแบบว่าตั้งตัวไม่ทันแล้วก็เสียท่าเอานะ ถามมานี่มาดูมันอยู่นานยัง นานยัง นานแล้ว
มันบอกไม่มีใครมาอยู่ที่นี่ ไม่เห็นใครพอมาก็มันอยู่ที่นี่
แล้วมันทำจับคนทำไมอะ
ว้าวว้าวว้าว
อะไร บอกอะไรมาดู อาหาร มันโรคจิตเปล่า ทุกคนข้างล่างมันเป็นโพรงถ้ำหรือเปล่านะ เพราะช่วงหน้าฝนที่ผมมาช่วงน้ำขึ้นอ่ะมันจะมองไม่เห็นนะมันจะรกหมดเลย ตรงนี้มันเป็นโพรงถ้ำหรือเปล่าทุกคนเจอปะ เป็นร่องหินขึ้นไปเนี่ยเหมือนเป็นโพรงถ้ำเลย เนี่ยมีเหมือนโพรงถ้ำเจอพี่ FC ผมว่าใช่โพรงถ้ำว่ะ เป็นโพรงเข้าไปเลยพี่ FC มันอยู่ในถ้ำมันอยู่ไหนกันมารู้ทางมันดิ มันอยู่ในถ้ำมันอยู่ตามผนังหินหรือว่าไง
มันบอกมันอยู่ตาม นี้
หน้าผาอย่างเงี้ยเหรอ ผมไม่รู้ชื่อชนเผ่าชื่ออะไรแต่ผมตั้งชื่อว่าเป็นชนเผ่าเวตาลที่ดูน่ากลัวนะ มันร้องไห้เหรอไม่ต้องร้อง มันเดือดคนมีลูกแล้วนะตัวน้อยนึง มันไม่อยากตาย แล้วมาทำทำไมอ่ะนำทางไว้บอกมันอย่าขี้เกียจมันเจ็บขาพี่ดูละ ลักษณะดูมัน แรกแรกก็เหมือนจะ ไม่สงสารนะตอนนี้เริ่มสงสารมันแล้ว มันอาจจะอยู่ในกลุ่มแต่มันอาจจะไม่อยากทำก็ได้อันนี้ใครจะไปรู้นะอาจจะโดนบังคับให้ทำ แต่ก็ไม่ได้ในเมื่อมันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน มันจะต้องมีส่วนร่วมอยู่แล้ว นำทางไว้ ลมไม่โคตรแรงเลยทุกคน เฮ้ยลมแรงเฮ้ย ลมแรงมากพี่ฟ้ามืดไปเลยนะ นำทางไปเลยมึงนำทางไปเลย พื้นที่มันอยู่ดูน่ากลัวเหมือนกันนะ จะบอกตรงเนี้ยที่มันอยู่อ่ะ กิ่งไม้หักนี่ว่า เนี่ย มีการก่อไฟที่นี่ อยู่ไหนทางมันดิ ไปไกลไหม รู้สึกพวกเราเดินมาไกลนะเนี่ย โดนกิ่งไม้มันหักมาจะมาทำให้ดูตรงนี้ไม่ล่มนะปกติอย่างเงี้ยจะล่มมาก มันบอกอะไรนะไม่รู้
พออีกหน่อยนึง
แล้วอย่างงี้พวกมันก่อไฟเองเหรอใครก่อ
ว้าวว้าว ว้าวแล้วก็
มีคนมาแล้วมันก็จับพวกนายพรานมันเนี่ย อย่าบอกมันจับพวกนายพรานกินเหมือนกันอะ นั่นคืออะไรอะ มันมีการทำอะไรสักอย่างว่าทำพิธีแล้ววะเนี่ย มึงบอกกูมาดิ ว่ามึง ฮะ มึงพูดความจริงหรือเปล่ามึงบอกกูมาดิ มึงบอกมา มึงโกหกเปล่า มาดูมันว่าไง
บอกเขาจะทำให้โกหกมันบอกดูข้างบนอีกหน่อยนึงพอ จะเจอที่ว่าละ
กูไม่ตลกกับมึงนะถ้ามึงพูดความจริง กูอาจจะปล่อยชีวิตมันก็ได้ถ้ากูใจอ่อนบอกมันแต่มันพูดโกหกมันไม่รอด มันว่าไง
บอกว่า เมื่อกี้เขามาฮะจะถือละอีกขบวน
ไป นำทางไป มันอยู่ได้ไงทุกคนมันอยู่ได้เพราะมันมีน้ำแต่ว่า อาหารหลักทุกสัตว์ไม่ค่อยมีนะ อย่างน้อยก็ได้ตัวมันเป็นตัวประกันนะ ไว้ข่มขู่พวกของมันได้ พื้นที่ดูน่ากลัวมากพี่ๆโคตรวังเวง อะไรมันเหนื่อยอ่ะอยากพักเหรอ ถามวันนี้จะไปถึงไหม ต้องเดินกี่วัน
นี่ ข้ามตรงนี้ไปมันบอกอยู่แล้ว
ข้ามตรงนี้ไปเหรอ แล้วก็ถึงเลยเหรอ ไปทุกคนไม่บอกข้ามไปก็ถึงนะ ต้องอยู่ทางข้างบนหรือเปล่า ผมเองก็เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกันแต่ผมต้องไปให้ได้ เพื่อตามหาน้องชายผม เล็ก อยู่ไหน นำทางไปบอกมันต้องให้เจอวันนี้ ไป ฝนก็ตก ต้องรีบนะ
มันบรรลุจะได้กี่ละ มันบรรลุได้กี่อะไรสักอย่าง
ถึงยังทำมันดิ นายบอกข้ามมาที่ถึงไงไม่เห็นจะเจอเลย อะไร
มันบอกอยู่ตรงนี้แหละให้เราหาเอา
มารู้จานไว้ผมไปดูเองจำไว้ดึงไว้อยู่ไหนถามดิอยู่ไหนชี้ดิ เฮ้ย นี่ไงมารู้ ทุกคน
ใช่ไหม
จับไว้อย่าให้มันไปไหนจับไว้
จ้า
มาดูเล็กก่อนทุกคน ผมเจอเล็กแล้วพี่ เล็ก เฮ้ย พี่ผมไม่อยากถ่ายเยอะแต่มันจะโดนเรื่องของภาพมันไม่ดีนะ เล็ก ทุกคนผมเจอเล็กแล้วทุกคนแต่ ผมขอดูว่าเล็กมีสติอยู่หรือเปล่า เล็ก ต้องแกล้งกล้องทีนะ
มา
มารู้จักไหมรู้จักไว้
มาตัวไม้
จับไว้เออมัดไว้ คนตอนนี้เล็กหลับหมดสติอยู่ทุกคนนะ เล็ก
มาลงต้นไม้ก่อน
เล็ก ทุกคนยังมีชีพจรอยู่นะ มันเป็นที่แบบว่าเป็นโพรงแบบเพิงหินล้อมรอบมั้งปิดบังมิดไม่มีใครเห็นเลย เล็ก เล็ก ถ้ามันไม่พามาคงไม่เจอแน่เพราะว่ามิดชิดมาก มาดูดึงไว้มาดู
นะ
เล็ก เล็ก คนตอนนี้เล็กยังไม่ได้สตินะผมว่าต้องแบกเล็กกลับละเพราะว่า คงจะอดข้าวอดน้ำแล้วก็น่าจะหิวจนแบบ เป็นลมเป็นแรงไปนะ ผมก็ไม่เตรียมน้ำมาด้วยน้ำไม่เอามานะทุกคนผมกินน้ำห้วยเอานะ
ทำงานกันมา
เดี๋ยวผมขอ
เราจะทำงานกันมา
มาดู จัดการมัน จัดการมัน
ได้
มาดูรู้ต้องทำไงรู้ไหมรู้ใช่ไหม จัดการมันเลย เจอเลยครับทุกคน ผมไม่อยากเก็บมันไว้บอกเลย จัดการมัน จัดการมันเลย เก็บไว้มันก็ทำร้ายคนอื่นต่อมันไม่จำหรอกพวกเนี้ยจัดการเลย เล็ก
เพื่อน
เดี๋ยวมันมีสติเลยทุกคน แต่ยังหายใจอยู่ เล็ก ขึ้นมา อึ๊บ มาดูจัดการเลยผมเดินหน้าไปก่อนนะ เอาตัวเล็กคนตัวเล็กก็
ไม่มีลมหายใจแล้ว ไม่มีลมหายใจแล้ว
จัดการไปเลยจัดการไปเลย ไป ครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาถึงข้างล่างนะ นั่งพักก่อนเพราะว่าผมแบกเล็กลงมาเล็กยังไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้นะเหมือนหมดสติ สลบไปอาจจะเกิดจากอาการหิว 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยหิวแล้วก็ ทนไม่ไหวผมว่าเล็กคงจะหาวิธีออกจากนี้แล้วแต่ว่ามันอาจจะจับเล็กได้หรือเปล่า แล้วก็เอาเล็กไปขังเหมือนเดิมแล้วก็มันก็คงจะชะล่าใจนะ ออกไปลาดตระเวนกันหรือเปล่าออกไปหาอะไรกินแบบรอบๆหรือเปล่า มันจับตัวเล็กไว้เพื่อ เป็นอาหารมื้อสำรองหรือเปล่าที่เป็นอาหารมื้อใหญ่มันอะมันคงจะรวมตัวมาดู ดูรอบพี่นะมีพวกมาอีกหรือเปล่านะ บาลูปิดคลิปเรียบร้อยใช่ไหมตัวเมื่อกี้
แต่งงานแล้ว
บาลูจัดการไอ้ตัวเมื่อกี้ไปนะทุกคนนะไอ้ตัวที่เป็น คนนำทางออกมาซึ่งผมหลอกมันนะยอมรับว่าหลอกมันว่าจะปล่อยชีวิตจะปล่อยให้ชีวิตมันถ้าเจอเล็ก ผมไม่ทำตามที่พูดนะ ผมจัดการเลย เพราะว่าผมปล่อยไว้เท่ากับผมให้มันไปทำคนอื่นต่อ หรือผมเท่ากับว่าทำให้คนอื่นโดนเดือดร้อนต่อจากนี้ ผมเลยให้บาลูจัดการมันบาลูก็คิดเหมือนผมอะเห็นด้วย พอดูอาการเล็กก่อนนะเดี๋ยวเอาน้ำมาชโลมตัวเล็กหน่อย มอมแมมมากพี่ โหทุกคนเฮ้ยทุกคนเล็กตื่นแล้ว
อือ
เฮ้ยน้องเล็ก มาตามหามึงเนี่ย ผมมาบาลู
เฮ้ย มาแล้วไหนวะ
ดูรอบๆอยู่ กูเจอมึงเมื่อกี้มันนอนหมดสติสลบหมดสติอยู่ เป็นไงวะ
โอ้
มีบาดแผลปะ
ยแดง
พักก่อนพักก่อนพักก่อนกินน้ำป่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมาให้กิน
โอ้
เห็นปะ เอาปาก เอาปาก กินหน่อยป่ะ ไปป่ะ
กูจะไม่รอดแล้ว
ไปป่ะไปป่ะเฮ้ย ลง ดีดี อาบน้ำมันก็ได้จริงอะ เพราะมึงไม่อาบน้ำมันได้วันแล้วไม่เหรอ คนเล็กเล็กรีบกินน้ำไหมคนนะ เล็กรีบกินน้ำเลยเพราะว่า น่าจะคอแห้งแล้วก็ หิวน้ำมากๆดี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  ไหวป่ะ เล็กหิวน้ำมากพี่ อาบน้ำเลยเชื่อกู เฮ้ยพี่ผมสบายใจแล้ว ผมโล่งอกโล่งใจมากคิดว่าพี่หลายคนก็คงจะ สบายใจเหมือนผมแล้วก็ รู้สึกว่า
คนป่าไปไหนวะ มันตีกูเกือบตาย มีแต่แฟงมาเจอ
กูจัดการไปแล้ว ร่างอยู่ข้างบนอะบาลู
ไอ้แฟงมันมาเจอกูมันช่วยกูไม่ได้
ไอ้แฟงเจอมึงไอ้แฟงมาหาเหรอ เอางี้ ผมว่าพวกมันต้องมีอีกหลายตัวเดี๋ยว รอเล็กดีขึ้นก่อน ผมจะไปล่าพวกมันให้หมด เดี๋ยวชวนมิสเตอร์แฟรงค์ ให้เล็กดีขึ้นก่อนด้วยเบิกไปกัน2-3 คนแล้วชวนชัยกิจเมืองลับแลด้วยทุกคน ไปด้วยกันนะบาลูเจออะไรป่ะบาลู โอเคเดี๋ยวเรากลับมาแล้วเดี๋ยวฝนตกบาลู
เดี๋ยวอันนี้จะกลับอันนี้ก็ได้
ฟ้ามืดมามากทุกคน ไปทางไหน
อันนู้นข้างหน้านะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวบาลูนำทางมานะ เล็กบาลูช่วย
ขอบคุณมากบาลู
พวกกูเยอะๆนะมึง
บาลูขอบคุณมาก
ถ้ามีบาลูกูไม่รู้ช่วยมึงยังไงนะบาลูช่วยเยอะสื่อสารกับมัน
แล้วกลับกันฝนตกแล้วฝนจะตกแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอปิดคลิปแล้วพาเล็กกลับก่อนนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจตอนนี้เล็กปลอดภัยแล้วก็เราเจอเล็ก แบบครบทุกส่วนไม่มีปัญหาอะไร
กางเกงกูเสื้อกูมันหายหมดแล้วอ่ะมันถอดกูออกหมดเลย
มันเผาทิ้งหมดแล้วมั้ง หรือมันหมายความว่าก็เอาไปใส่อ่ะ พี่ครับ
พวกมันโหดมากไม่ฟังอะไรเลย
ขอบคุณนะครับคนขอบคุณมากจริงเล็กไปไปกลับก่อนเล็กเดี๋ยว จะได้ กลับไปพักผ่อนแล้วก็มึง ต้องกลับไปรักษาร่างกายอีกคงจะหิวน่าดูใช่ป่ะ ไปไปไป